ว้าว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  ROG Ally มาไทยแล้วแน่นอนกับวงการเกมเมอร์ และก็ต้องทำให้วงการเกมเมอร์ประเทศไทยสะเทือนอีกแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายคอนโซลพกพาหรือจะสาย PC พกพาก็ตามนะครับ ที่เพื่อนๆบางคนจะบอกว่ามันคนละตลาดกัน จะพูดแบบนั้นมันก็ไม่ผิดนะครับ แต่ตัววัตถุประสงค์หลักๆของการใช้งานอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์เหล่านี้ มันก็คงต้องเป็นการเล่นเกมนั่นเอง ถ้าในมุมมองของผม ผมก็มองว่ามันเริ่มที่จะเป็นตลาดเดียวกันไปแล้ว ส่วนเพื่อนๆคนไหนจะเอามาแค่เล่นเน็ต หรือดู YouTube Netflix ก็ไม่ขัดข้องนะครับ และตัวเครื่องเล่นเกมพกพา Asus ROG Ally จาก ASUS ตัวนี้นะครับ ก็ถือว่ามันคือเครื่องเล่นเกมสายพกพาที่ออกสู่ตลาดมาให้เป็นอีกตัวเลือกหนึ่ง หลังจากเครื่องเล่นเกมพกพา Steam Deck กับเครื่องหิ้วที่มีราคาแพงกว่าราคาปกติเกือบเท่าตัว ก็สร้างปรากฏการณ์มาแล้วว่าเกมเมอร์ในประเทศไทยเอง ก็ให้ความสนใจกับเครื่องเล่นเกมพกพาสเปคสูงมากอยู่พอควรนะครับ ถึงแม้จะมีความเสี่ยงในเรื่องของการรับประกันสินค้าก็ตาม เพราะเครื่องเล่นเกม Steam Deck นั้นไม่ได้มีตัวแทน และศูนย์รับประกันสินค้าในประเทศไทยนั่นเอง จะแตกต่างกับ Asus ROG Ally ที่หันไปทางไหน เพื่อนๆก็จะเจอตัวโลโก้แบรนด์เครื่องเล่นเกมพกพาตัวนี้อยู่เกือบทุกมุมในแผนกสินค้า IT กับ ASUS และในวันนี้สิ่งที่เกมเมอร์ชาวไทยจะได้ใจชื้นขึ้นมาแล้ว ว่าหากอยากจะได้เป็นเจ้าของ Asus ROG Ally ก็ไม่ต้องเสียเวลาเอาเงินไปมัดจำกับการสั่ง Pre-order หรือจะบินข้ามน้ำข้ามทะเลไปซื้อที่ต่างประเทศหิ้วกลับมา เพราะทาง ASUS ประเทศไทยก็เริ่มได้มีการขยับกับการเพิ่มข้อมูลสินค้าในหมวดเครื่องเล่นเกมพกพาขึ้นมาแล้ว ในทาง web store ของช็อปออนไลน์ของ ASUS ประเทศไทย ส่วนในด้านของตัวราคานั้นยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาให้เห็นนะครับ แต่ถ้าหากลองเอาตัวสินค้าที่มีตัวราคาใกล้เคียงกับ Asus ROG Ally อย่างเช่นตัวโน้ตบุ๊กรุ่น ASUS VivoBook 16X ที่มีราคาที่เกือบจะเท่าตัว Asus ROG Ally กับตัวราคาในประเทศไต้หวัน ที่มีราคาขายอยู่ที่ 23,900 ดอลลาร์ไต้หวัน เมื่อหยิบโน้ตบุ๊กตัวรุ่นนี้มาทำการเปรียบเทียบราคาขายในประเทศไทย ASUS ประเทศไทยก็ตั้งราคาขายอยู่ที่ 27,990 บาท ดังนั้นทางผมเองก็คาดว่า Asus ROG Ally ที่จะมีการเปิดตัวในราคาขายในประเทศไทย จะเป็นวันนี้หรือจะเป็นสัปดาห์หน้า มันก็น่าจะมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 27,900 ถึง 28,900 บาท พร้อมด้วยกับการรับประกัน 2 ปี ด้วยเลยไหมก็ต้องรอดูกันนะครับ และหาก ASUS ประเทศไทย เปิดราคาขายอยู่ที่ประมาณนี้จริงๆนะครับ ผมก็รับรองได้เลยว่าตัวสินค้ามันอาจจะต้องหมดไปอย่างรวดเร็ว อย่างกระจองซื้อเครื่อง PS5 ในช่วงแรกได้เลยเช่นกัน ส่วน ASUS ในประเทศเพื่อนบ้านเรานั้นก็มีการอัปเดตข้อมูลตามเว็บแล้วนะครับ ก็อย่างเช่นทางประเทศสิงคโปร์ก็มีตัวข้อมูลของ Asus ROG Ally ที่พร้อมจะวางจำหน่ายด้วยเช่นกันนะครับ ก็คาดว่าน่าจะมีการเปิดตัวพร้อมกับประเทศไทย หรือในอีกหลาย ๆ ประเทศ ดีไม่ดีวันนี้ที่เพื่อนๆรับชมคลิปตัวนี้อยู่นะครับ กับวันศุกร์ที่ 26 พฤษภาคม ก็อาจจะได้ทราบตัวข้อมูลในราคาประเทศไทยกันแล้วก็ได้ ดังนั้นเหล่าเกมเมอร์ก็มีเพียงแค่หน้าที่เดียวนะครับ นั่นก็คือเตรียมตัวเงินให้พร้อม กับใครที่อยากจะสัมผัสเครื่องเล่นเกมพกพาตัวแรงตัวนี้ หลังจากผิดหวังกับเครื่องเล่นเกมพกพาจากโซนี่ที่ได้เปิดเผยข้อมูลออกมาเมื่อวานนะครับ และใน เช้านี้ก็ขอให้เพื่อนๆมี
Xbox Game Pass
ความสุขกับการทำงานหรือตัวภารกิจต่างๆกันทุกๆคนนะ
offers different genres for you and your family. Hundreds of titles like Doom Eternal,
ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า
Outer Wilds,
สวัสดี ครับ
Hi-Fi Rush. You will always find something new. And when we say all games, we really mean it.